สำหรับงานมื้อนี้ครับพี่น้องห้ามพลาดเลยครับของกินหลายแห้งครับทุกคนนี่ ของกินตลอดข้างทางเลยนะครับเราก็สามารถ จับ จับจองซื้อของกินแล้วก็ไปนั่งชมหมอลำสอดแจ้งครับทุกคนครับ มื้อนี้นะครับบัตรการกุศลเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ ช่างไฟในตำนาน คนกำลังเริ่มทยอยเข้ามานะครับทุกคน สำหรับวันนี้นะครับเสียงอีสานทำการแสดงอยู่ที่วัดลำพญากลางนะครับทุกคนนี่ บัตรการกุศลเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ส้มรำสอดแจ้งพี่น้อง หนาวครับทุกคนครับหนาวเพราะว่าเขาเล่นอยู่ติดภูเขาครับทุกคน อันนี้ก็คือ ตอนกลางวันนี่จะเห็นหมดเลยนะครับมันจะเป็นมันจะเป็นภูเขาไหมครับทุกคนครับนี่ เป็นภูเขาหมดเลยนะครับ บรรยากาศหน้างานนะครับพี่น้อง กำลังเริ่มทยอยเข้างานนะครับทุกคน งานเริ่มสามทุ่มนะครับ เริ่มทำการแสดงสามทุ่มตรงนะครับจนถึงสอดแจ้งนะพี่น้องเด้ออย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานเสียงอีสานนะครับแล้วก็ฝากอีกหนึ่งงานนะครับเป็นงานขืนบานใหม่ของคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับมื้อนี้ มีรถแห่นะครับรถแห่ แม่นกน้อยอุไรพรนะครับในวันที่เจ็ดนะครับทุกคน แอนนายังไม่ได้มานะครับน้องลายาวเลยนะครับน้องยังบ่ทันมีกำหนดมาเลยครับทุกคนครับ น้องลายาวนะครับ สวัสดีหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดท่านนะครับผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บัตรการกุศลเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นพี่น้อง สามารถมาให้กำลังใจทีมงานเสียงอีสาน นำโดยคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับวันนี้มีพ่อปอยฝ้ายด้วยนี่บอกเลยเลยว่าบัตรหนึ่งร้อยบาทคุ้มแห้งครับพี่น้องครับผู้ใดที่อยู่ไกลๆนะครับอำเภอมวกเหล็กหรืออยู่สระบุรีนะครับบ่อไก่บ่อไก่พี่น้อง อ่ะบ่อไก่พะนะบ่อไก่ <laughs> บ่อไก่แห้งนะครับสามารถมาให้กำลังใจทีมงานเสียงอีสานได้นะครับทุกคน วัดรำพญากลางอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีนะครับทุกคนมื้อนี้ บอกเลยเลยว่ามาร่วมจอยสอดแจ้งฟังล่ำ โต้ลมหนาวพี่น้องเพราะว่าตอนนี้อากาศกับเย็นๆครับอากาศเย็นๆนะครับทุกคน จังหน่อยคิดว่าน่าสีหนาวเลยเพราะว่ามันอยู่ติดภูเขาครับ สวัสดีหนึ่งร้อยสี่สิบสามท่านนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อกันเด้อพี่น้องเด้อ จวดจวดมือนี้จวดแท้แน่นอนครับทุกคนครับและกายอย่าลืมนะพี่น้องเด้อฝากซื้อกลุ่มปิดของคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับทุกคนราคาบัตรเพียงเก้าสิบเก้าบาทนะครับทุกคนครับสามารถทักมาที่เพจหมอลำเสียงอิสานนกน้อยอุไรพรได้เลยนะครับทุกคน กระบอกจมท้อใจ นี่อันนี้ก็คือบรรยากาศหน้างานนะครับทุกคนนี่พี่น้องกำลังเริ่มทยอยกันเข้ามาซื้อบัตรจองตั๋วนะครับมื้อนี้สอดแจ้งนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เอฟ ซี น้องไดมอนด์สวัสดี เอฟ ซี เอฟ ซี พี่ไดมอนด์ด้วยนะครับ อ่าพี่น้องเดี๋ยวแอดมินจะไปหลังเวทีบัดนี้ สวัสดีหนึ่งร้อยสี่สิบหกท่านนะครับ และการพี่น้องสามารถ ไปร่วมทำบุญได้นะครับทุกคนสามารถร่วมทำบุญกับทางวัดได้นะครับเพราะว่าจะเป็น สอยดาวการกุศลครับร่วมทำบุญปิดทองนะครับ ปิดทองหลวงปู่ของเฮานะครับทุกคน น้องโยมาบอน้องโยไม่ได้มานะครับ น้องโยบ่ได้มาเด้อครับทุกคนครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่ไดมอนด์นะครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี พี่ไดมอนด์ทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้ครับบอกเลยเลยว่าศิลปินมากมาละมากหนาหลายตาครับทุกคนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ก่อนที่จะไปปิดทองพระเราจะละบาปอันไม่ชาติ
นี่
เขาแต่เราเนี่ย
ข่าวมาแล้วกะแวะไปทำบุญสะกอนนะครับพี่น้องนี่แวะไปทำบุญก่อนนะครับเพราะว่าจะเป็นสอยดาวอย่างเดียวจะพายางไปชมครับทุกคน บรรยากาศงานนะครับนี่สวยมากทุกคน
การบุญก็มาจากทางพยานมาแล้ว นะครับเรียกว่าเนาะเชิญชวนไปเนาะคุณโยมเนาะ รายได้
สวยมากบรรยากาศดีมาก
น้อยซะก่อนคุณโยม เพราะเราทำ เพราะเรามาในสถานที่ลานบุญใหญ่คุณโยมนะ เพราะฉะนั้นต้องทำกับไม้กับมือให้เรียบร้อยซะก่อนเนาะคุณโยมเนาะ จังหวะและโอกาสกำลังพอดีคุณโยมนะ เขาเรียกว่าการทำบุญในคนยอมทำให้ชีวิตเรามีสุข
งามแห่งพี่น้องสามารถมา ทำบุญนะครับก่อนไปชมหมอลำเสียงอีสานนะครับทุกคน
สิ่งที่ทุกข์ทั้งหลายมาลายหนีการทำบุญนั่นแหละเราจะโชคดี
ก่อนมาเมืองเสียงอีสานนะครับพี่น้องมารวมทำบุญกับทางวัด
เราจะได้มีแต่ความสุขทุกวันไป
ก่อนนะครับนี่
การทำบุญปลดเปลื้องเรื่องความทุกข์นะคุณโยมนะ เราจะได้เดินทางในคนโยมสะดวกสบายเพราะอาศัยบุญที่เรากำลังทำนี่แหละคนโยมนะเป็นตัวนำทางชีวิตคนโยม ชีวิตของเราก็จะได้มีแต่สิ่งที่ดี
ดีครับพี่น้องนี่
มีแต่สิ่งที่งามติดตามไปส่งเนาคุณโยมเนาะ
สามารถมาร่วม ตักไข่กับทางวัดได้นะครับนี่
คุณโยมมาแล้วแวะได้นะคุณโยมนะบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองได้เลย
บัตรละยี่สิบบาทนะครับบัตรการกุศลเด้อพี่น้องเด้อ
นะ
และกามือแรงครับชมหมอลำเสียงอีสานสอดแจ้งเลยพี่น้อง
ชุดละศรัทธาเท่านั้น ช่วงนี้ญาติโยมก็คงกำลังจะ
วัดสวยมากทุกคน
นาเขาเรียกว่า บางท่านก็เตรียมตัวออกไปแล้วคนโยมก่อนที่จะไปทางด้านนอกคนโยมนะขอบอกบุญใหญ่ๆโน้นคนโยมตักไข่ปลาพาโชคคนโยม
วัดงามแห้งนะครับ
นาสอยดาวมหากุศลคนโยม บางท่านได้ของใหญ่ๆไปแล้วยังเหลืออีกหลายชิ้นคนโยมนะยังเหลืออีกหลายอย่าง
ผ้าเลาะผ้าเลาะพี่น้องผ้าเลาะ
ลองไปดูซักก่อนคนโยมุอาจจะได้ของที่พึงประสงค์เนาะคนโยมเนาะ
สาธ เอาบุญมาฝากครับผู้ใดที่
ร่วมด้วยช่วยกันไปเบอร์ละยี่สิบบาทห้าเบอร์ร้อยนะคนโยมนะ
อยู่ไกลๆนะครับมาให้กำลังใจทีมงานเสียงอีสานเด้อพี่น้องเด้ อ บัตรการกุศลหนึ่งร้อยบาทนะคร
ช่วงนี้ก็จะช่วยสลับปรับเปลี่ยันให้กับครูบางขนม
บ สำหรับพื้นที่ทำการแสดงครับมื้อนี้นะครับเสียงอีสานทำการแสดงอยู่ที่
ทำหมดของทำบุญ สลับกันไปคนโยมนะก่อนจะเดินทางไปนอน
วัด ลำพญากลางนะครับอำเภอหมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีครับพี่น้องมื้อนี้ชมเสียงอีสานสอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อบัตรการกุศลเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ ฝากอีกหนึ่งงานนะครับก็คืองานขึ้นบ้านใหม่ของคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับเป็นรถแห่นกน้อยอุไรพรพี่น้องรถแห่แม่นกน้อยนะครับรับเชิญพี่แมนจักรพันธ์นะครับขวัญใจแฟนๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานเสียงอีสานและการสามารถซื้อบัตรกลุ่มปิดได้ราคาเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ เฮ้ย หนาวพี่น้อง ลมหนาวมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปหลังเวทีนะครับทุกคน ทำไมน่ารักอย่างนี้ สักทีได้เปล่า เบิ่งทางไปพี่น้อง คอยสู้กับชีวิตแห้ง โอ้ย ทางไปก็ <laughs> ต้องอ้อมนะครับเพราะว่ามัน สวัสดีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่พี่น้องทั้งผุ่นหนาวบอ <laughs> ทั้งพี่หนาว หนาวแล้วอากาศเย็นแล้วนะครับ อืม แล้วก็นี่ต้องใส่เสื้อกันหนาวเลยพี่น้องปกติแอมนี่ เป็นคนผู้ใหญ่เนาะแล้วมันสิแบบว่า ฮ้อนเป็นคนขี้ฮ้อน ขนาดเจ้าของขี้ฮ้อนยังหนาวพี่น้องบ่อยากคิดเลยว่าผู้ใดที่แบบ หนาวหนาวนี่คือสิหนาวเลย และก็ตอนนี้นะครับบ่ว่าจะเป็นแดนเซอร์ศิลปินกับพากันป่วยหลายพี่น้อง พากันป่วยหลาย ให้กำลังใจทีมงานเสียงอีสานพร้อมนะครับ พี่ไดมอนด์มาแล้วนะครับเห็นเห็นย่างไปหาของกินพี่น้อง พี่ไดมอนด์ไปหาของกินอยู่นะครับช่วงเวลานี้ <coughs> ว้าย ตอนนี้พี่ๆแดนเซอร์ก็กำลัง แต่งองค์ทรงเครื่องแต่งหน้าอยู่นะครับ